ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่น้อยเพิ่นมาเฮ็ดน้ำซอย เกียมของซอย มื้อนี้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้น วันเกิดสาวมน บ่ได้เฮ็ดหยังเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดซำมี เพราะว่าเฒ่าแล้วเด้อ บ่ได้อยากอันนั้นดอก
เออ บ่ได้อยาก
เออ แม่น
แล้วมันเป็นอะไรเนาะ
เนาะ บ่ได้คิดหยังดอก คิดเห็น แม่น เห็นลูกมันอยากเป่าเค้กก็สิซื้อมาให้มานาเป่าให้แม่ แค่นั้นแหละ แม่น ถ้าของลูกแล้วนั่นอยู่ของแม่ เขาเฮ็ดหยังก็กิน กินไป เออ บ่ได้ซีเรียสเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เฮาก็สิหั่นข่าเด้อพี่น้อง ข่าอ่อนจะหน่อย
อ่อนอยู่เด้อข่า
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแบบลาวๆ เฮาเด้อพี่น้องเนาะ พุ่น ทางนั้นก็เกียมผักเกียมหญ้าไว้แล้ว
อันน่ะ ไผสิเป็นอันน่ะ ช่างข้าวปุ้น
ข่อย
โอ้โห
แม่น
โชว์ฝีมือเองเนาะแม่นบ่
แม่น ข่อยสิโชว์เองน้ำข้าวปุ้นนะ
ก็แซ่บเด้อ
แม่น นี่ก็ก้อนเลือด ก้อนเลือด ใส่ก้อนเลือดนำเด้อพี่น้อง บ่ได้มีตีนไก่ตีนเกยเด้อ เอาก้อนเลือด
รู้เลย โอ้โห ข่อยเฮ็ดเลยจ้ะ
เอาพอดีเบิด 1,000 ข่อยซื้อนะ
อันเครื่องนี่ได้
เออ
โตโต
ข้าวปุ้นปลาสองโต ข้าวปุ้นน้ำกะทิ แล้วก็พี่สังอีก
1,000 บาทแล้วเนาะ
แม่น
แต่ขนาดว่าน้อยๆ ได้นี่
แม่น ตีนไก่ข่อยเห็นในตลาดมันเขียวอุ้มลืม <laughs> ข่อยเลยบ่ซื้อ
เอาหลายบ่ค่านี่
เออ ก็พอหลายเดี๋ยวจะหน่อย เออ นั่นแหละ เบิดนั่นแหละ เบิดในมือเจ้าละก็พอแล้ว
โอเค โอเค
นี่ก็ข้าวปุ้น 5 โล เขาจักสิพอหรือบ่ บ่พอก็ยังไปซื้อ ลืมบอกให้ซื้อมาอีกจัก 5 โล อ่ะ บักเหม็น บักถ่ำก็สิมา บักเหม็นนะกับเมียมันนะ อันนี้ก็ผักเด้อพี่น้องเน้อ เหยื่อข้าวปุ้น บ้า งามอีหลี อ้นน้อยเฮ็ดเด้นี่ คักอีหลีเนาะพี่น้อง เออ เออ บ้า คัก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 พี่น้อง ก็นะ ปลาเจ้าล่างก็ไว้ใส่ปลา ซอยกันคนละไม้คนละมือเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็จักแม่นหยังหัวเหม่งหยังมานี่
หัวสิงไคเด้ หลายอยู่บ่
บ่ใส่เด้อหัวสิงไค น้ำข้าวปุ้น ไผสิใส่หัวสิงไค บ่ได้ บ่สูตรได้ ข้อยบ่ใส่ได้
คนละสูตรกับข่อยเด้อ
เออ ข่อยบ่ใส่ได้
คนละสูตรกันกับ
แม่น ข่อยบ่ใส่
สูตรข่อยนี่หัวสิงไค
เออ แล้วแต่เจ้า มักไผมักมัน บ่ใส่สูตรข่อยนะ อยู่ไทยน่ะใส่กระชาย อยู่บ้านเฮาบ่ใส่กระชาย
กระชายบ่ใส่
แม่น นี่ปลา นี่ก็กระเทียมที่เฮาแกะไว้พี่น้อง ไว้โขลกกระเทียม หมากพริกนี่ พริกอันนี้หาเฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้อ สิเฮ็ดเอง เพราะว่าซื้อเขาแล้วมันบ่แซ่บ เฮ็ดเองดีกว่า เฮ็ดแต่ธรรมชาติของเฮาบ่มีหยัง นี่ก็หอมแดงเนาะพี่น้อง หอมแดงเบิ่งในเบอร์โทร สาวน้อยก็สิซอยหมากถั่วเนาะ ไว้กินกับข้าวปุ้น
ซอยกันคนละไม้คนละมือ
แม่น้อยแฟนมาเมื่อวานนี่เสียงพี่สังคงเงงคงเงงบ่ปุ่มพำ ผู้ใดมาวานนี่ เมื่อวานตอนแลงอยู่เฮือนเจ้านะ
บ่มีนะ
สาวหมวยมาล่ะวะ ได้ยินเสียงแล้วบ่มีจังใด
อีหมวยมาแม่นแหละ มันมาคราวเดียวมันก็มา
ก็เสียงโคงเคงโคงเคงผิดกันบ่ มันยัง
เว้าพื้นกันซื่อๆ หากเขาผัดคนเสียงดัง
บ่
อะโหลดัง ซุมข่อยนะอะโหล
คือกันแหละ
ห้องขับเบิด เสียงดังละล่ะได้ บ่ได้ฮ้ายผู้ใดได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ผิดผู้ใดได้ เสียงดังก็
นี่ปลาก็สุกแล้วพี่น้อง ก็สิมาใหญ่เอาเนื้อมันเด้อ อันนี้อย่าไปถิ่มเด้อ เอาลงหม้อคือเก่าเด้อนี่
คืน
ปลาเฮ็ดแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งกินข้าวปุ้นนำข่อย นางอินเพิ่นตำหมากพริกไว้พี่น้อง นางอินตำหมากพริกพี่เด้ เนื้อปลาเฮา เนื้อปลาเรานั่น เนื้อปลา เออ โอ้ เผ็ดขนาดเลยค่ะอินเอ้ย สุดยอดเลยนะ นี่ก็มา เพิ่นเคี่ยมของให้ นี่น้ำต้ม น้ำปลาแดกเรา
เอาพี่น้อง วันนี้ก็วันเกิดของป้ามนเพิ่น ป้ามนเพิ่นก็สิให้อ้นน้อยไปหาซื้อเค้ก ซื้อนั่นซื้อนี่ให้เด็กน้อยเป่าซื้อดอกพี่น้อง ทางหลานไพก็กำลังเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น โอ้ สวัสดีแล้วน้ำข้าวปุ้นเลย กำลังเฮ็ดวัตถุดิบเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น แม่มอนเขาอยากกินน้ำเป๊ปซี่
น้ำเขียว น้ำส้มมาบอก เอาน้ำส้มมาบอก
หม้อต้ม ทางพุ่นกัน
ตำกระเทียมปะ เออ ตำกระเทียมก่อน
อันนี้เนื้อปลาเฮาอันเอามาแล้วเนาะ
เออ ตำกระเทียมแล้วเราโขลกเนื้อปลาให้ป้า
ถ้าอยู่ต้องมีผู้สาวมาซอย <laughs> น้องไผ่นะ
น้องสะใภ้ หลานไผ่
หลานไผ่
หลานน่ะเนาะ เอิ้นป้า
เออ น้องไผ่ เออ น้องไผ่ เออ
เออ แม่น
น้องไผ่
มันเดินพญา มันหลานไผ่
เออ
เจ้าก็น้องไผ่คุณเจ้า
เอา
แม่นแม่น
เออ
เมียน้องชาย
เออ หรือว่าเมียจะทำจบ <laughs> เอาง่ายๆ เออ เออ อันมันเฮ็ดอิหยังอันนั้นน่ะ เจียวพริก พริกเจียว บ่เป็นสิถ่ายกล้องนางมนต์มันได้ก่อนพี่น้อง เพิ่นอยู่บ่มีคนถ่ายกล้องให้เพิ่น อ๋อ เจียวพริก ตาทำกะ โอ้ หม้อมาแล้ว หม้อของหักมาแล้ว เอาพี่น้อง ที่เพิ่นเคยเฮ็ดนะ อ๋อ เป็น
เอาสองหน่วยก็ได้ จะสองก้อน เอาก้อนน้อยสองก้อน
เพิ่นอ้นใหญ่ เพิ่นบ่สบาย อยู่ในเฮียน
เออ แม่นแม่น
ออกมาแล้ว บ่อยเว้า บ่อยเว้าออกมาแล้ว
เออ คุณยายกระดาษ เอาเค้กของกูต่างหาก เงินต่างหาก จบพอ
บ่อยเว้าเมื่อกี้ว่ามันอยู่ในเฮียนออกมาแล้ว
คุณยายกระดาษแม่นอยู่
<laughs> เอาหมู่แม่น้อยจัดการ อันน้ำวิเศษ เออ เพิ่นออกมาแล้ว พระเอกไง พระเอกประจำช่องกาหน้าตาอ้นนะ ใส่มึงดู ใส่ครูมาเอามาอ้างพ่อดู ไปแล้วพี่น้อง เกือบไหม เอาพี่น้อง โอ้ ทอดไข่ดาวเลยบ่ เพิ่นบอกแม่เพิ่นว่าเอานี่ออกเก็บก่อน เฮ็ดให้เพิ่นพี่น้อง เพิ่นหิวข้าว นี่แหละ ก็ยังแต่ว่าย่างวนไปวนมาน่ะ ก็ยามใดสิเซาอันนี้เพิ่น จะใส่น้ำกะทิเจ้าละติยายมัน ผัดแล้วเนาะมันนี่เนาะ กลัวอันนั้น เจียวบักพริก หัวหอมยังเพิ่นน่ะ ใส่กัน <laughs> เฮ็ดไหนแม่อายได้คนตายเกี่ยวกับหลาน
ปลา เอาปลาลง เคี่ยวให้มันหอม มันสุก
เส้นข้าวปุ้นสดกินแล้วเนาะ หอมปานนี้เนาะ ก้อนเลือด ข้าวปุ้นเจ้าคันว่ามีก้อนเลือดนี่บ่ได้เลยเนาะ
บ่ได้เลย ขาดก้อนเลือดบ่ได้
ของขาดกันบ่ได้ เอาร้านอยากได้หยังอัน
เก่ง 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 เก่งอีหลี หลายเก่งอีหลี
พี่น้องพ้อหน้าพ้อตากัน คันบ่กินเฮ็ดข้าวปุ้นก็จักเฮ็ดหยังเนาะ
เฮ็ดอันนี้แหละง่ายดี
เพราะว่าจะเป็นงานเป็นการเนาะ ข้าวปุ้นเนี่ยล่ะส่วนมาก งานแต่งงานดอง ลาบงัว ขาเป็ด ข้าวปุ้นเท่านี้ล่ะ ถ้าเน่า ทางปุ้นก็คนรัวๆ พี่น้องเห็นเนาะ มาตอนนี้สีน้ำคือว่าบ่งามเนี่ย บัดนางมนต์เอาในกระทะมาเทลงแล้วก็ โอ้ เปลี่ยนสีแล้วเด้ เห็นข้าวปุ้น กินข้าวปุ้นแบบนี้คือพ้อสมัยเรียนหนังสือเนาะ พักเที่ยงพักหยัง มาเฮ็ดงาน เขาเจ้าขาย 20 บาทจานหนึ่ง ซื้อกินนำเพิ่นคือว่าคักเลย
ตีนไก่บ่มี บ่ได้ใส่เด้อพี่น้อง เงินบ่พอ บ่มีเงินพี่น้องเอ้ย เงินบ่พอ
คือจังหวะ
ก็เลยบ่ใส่ เอาส่ำนี้
เออ ส่ำนี้กันกินลงไป
กูเว้าละก่อน เพราะว่าพวกนั้นมันมักเว้า ตีนไก่ ข้าวปุ้นก็บ่มีหยัง เออ เงินกูบ่พอ เอาส่ำนี้ เอาส่ำเงินกูนี่แหละ
นี่ก้อนเลือดมี แม่จะเทใส่ตอนนี้เลยบ่บัดนี้ เอา เออ เอาเด้อ ระวังเด้อ มันฮ้อนเด้อ เดี๋ยวมันนี่ค่อยเฮ็ดให้ มา เอามาถือกล้อง เออ ตักไปก่อน แม่น เฮาต้องปลอดภัยไว้ก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่าอยู่กับไฟเด้นี่พี่น้อง ความฮ้อน ปานลาวา เปลี่ยนสีบัดนี้ โอ้ย แต่แซ่บจังวะ โอ้ย หอมเด้บัดนี้ เอา คน คนให้พี่น้องเบิ่ง
สูตรเข้มข้น
เออ โอ้ย มันเปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง
ปลาสองโต น้ำหนาก็เฮ็ดเอง เออ เขาบ่ได้เอาได้น้ำหนานะ เขาเฮ็ดบักพริกตำมาเลย
ก็คือว่าผู้กำลังหิวข้าวเห็นเนี่ยน้ำลายแตกเลย
แม่น